สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ผมว่าทั้งลึกแล้วก็น่าทึ่งมากๆ มาคุยกัน เราจะมาเจาะลึกงานเขียนของนักเขียนที่หลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว เสกสรรค์ประเสริฐกุลครับ แต่ว่าเราจะมองในมุมที่หลายคนอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลย
ใช่ค่ะ
คือภาพจำของหลายๆ คนที่มีต่ออาจารย์เสกสรรก็จะเป็นภาพของนักกิจกรรมการเมือง นักปฏิวัติ หรือว่านักเขียนสารคดีท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
อืม เป็นภาพที่ชัดเจนมาก
แต่ถ้าผมบอกว่าแก่นความคิดของเขาเนี่ยมันไปไกลถึงระดับฟิสิกส์ควอนตัมแล้วก็ปรัชญาว่าด้วยจักรวาลเลยล่ะครับ
ฟังดูเหมือนคนละเรื่องกันเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาไขเรื่องนี้กัน ว่าอะไรที่มันเชื่อมโยงป่าของการปฏิวัติ เข้ากับดวงดาวของเอกภพ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ยก็มาจากงานวิจัยระดับปริญญาโทชิ้นหนึ่งเลยครับ ที่วิเคราะห์หนังสือของอาจารย์เสกสรรละเอียดมากๆถึง ยี่สิบหก เล่ม
โห ยี่สิบหก เล่มเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อถอดรหัสความคิดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังงานเขียนเหล่านั้น เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกที่งานวิจัยชี้ให้เห็นเป็นภาพรวมใหญ่ ๆ เลยนะ คือคำว่า ทวินิยม หรือ dualism
ค่ะ
พอผมได้ยินคำนี้ปุ๊บ ก็จะนึกถึงปรัชญาตะวันตกเลย ที่แยกกายกับจิตออกจากกันชัดเจน แต่งานวิจัยบอกว่า ทวินิยมในแบบของเสกสรรนี่มันต่างออกไปใช่ไหมครับ
ต่างออกไปมากเลยค่ะ แล้วก็นี่คือจุดที่น่าสนใจมาก เพราะว่าทวินิยมที่งานวิจัยค้นพบเนี่ย มันมีรากมาจากพุทธปรัชญา
อ๋อ
คือเป็นการยอมรับว่าความจริงมีสองมิติอยู่คู่กันไป มิติแรกคือสสาร หรือว่าโลกทางกายภาพที่เราจับต้องได้ ส่วนอีกมิติก็คืออสสาร หรือมิติทางจิตทางนามธรรมค่ะ
แต่ความน่าสนใจมันคงอยู่ตรงความสัมพันธ์ของสองสิ่งนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่แบบแยกกันอยู่เฉย
ถูกต้องค่ะ หัวใจของมันเลยคือ โลกทัศนะแบบนี้มองว่า มิติทางอสสาร หรือทางจิตเนี่ย เป็นความจริงในระดับที่สูงกว่า
ๆ อืม
แต่ไม่ได้ปฏิเสธโลกของสสารว่าเป็นภาพลวงตานะคะ ตรงกันข้ามเลย โลกกายภาพที่เราอยู่เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำหน้าที่เหมือนสะพาน
ใช่ครับ ใช่ฮะ
เป็นสะพานที่จำเป็นต้องเดินข้ามเพื่อไปให้ถึงความเข้าใจในความจริงที่มันลึกซึ้งกว่านั้น
น่าสนใจมากครับ มันทำให้ผมนึกถึงแนวคิดเรื่องอุบาย หรือกุศโลบายในพุทธศาสนาเลย ที่ใช้สิ่งหนึ่งเป็นเครื่องมือนำทางไปสู่ความเข้าใจที่สูงขึ้น
เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากเลยค่ะ
แสดงว่าโลกวัตถุไม่ใช่สิ่งเลวร้ายที่ต้องหนี แต่เป็นเครื่องมือในการเข้าถึงความจริงเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วงานวิจัยก็ระบุถึงวิธีการข้ามสะพานนี้ไว้ด้วยนะ ซึ่งกุญแจสำคัญเนี่ยไม่ใช่การใช้ตรรกะหรือความคิดวิเคราะห์อย่างเดียว
อ้าวแล้วใช้อะไรล่ะครับ
แต่คือจิตที่สงบนิ่งค่ะ
จิตที่สงบนิ่ง
เป็นสภาวะจิตที่ว่างจากการปรุงแต่ง ถึงจะสามารถเห็น หรือว่าหยั่งรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์ทางวัตถุได้
โอเคครับ พอเราเข้าใจภาพใหญ่ที่เป็นทวินิยมแบบนี้แล้ว มันก็ทำให้เกิดคำถามต่อว่า แล้วโลกในมุมมองนี้มันทำงานอยู่ภายใต้กฎอะไร ซึ่งงานวิจัยก็ชี้ไปที่แก่นของพุทธศาสนาโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ กฎไตรลักษณ์นั่นเอง
ไตรลักษณ์
ค่ะ งานวิจัยวิเคราะห์ออกมาให้เห็นเลยว่ากฎพื้นฐานของเอกภพในงานเขียนของเสกสรรก็คือกฎไตรลักษณ์นี่แหละ ข้อแรกที่ชัดที่สุดเลยคืออนิจจังหรือความไม่เที่ยง
ความไม่เที่ยง การเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ ในงานเขียนจะสะท้อนภาพว่าทุกสิ่งในเอกภพคือกระแสธารของการเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรหยุดนิ่งได้เลย การเกิดดับไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะคะ แต่เป็นแค่การเปลี่ยนสถานะจากรูปแบบหนึ่งไปสู่อีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้น
แต่ เอ่อ การเขียนถึงการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ มันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติของนักเขียนสารคดีท่องเที่ยวหรือเปล่าครับ มีอะไรที่ชี้ว่านี่มันเป็นปรัชญาอนิจจังจริง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คืองานวิจัยชี้ให้เห็นว่ามันไปไกลกว่าการพรรณนาความงาม เพราะมันถูกนำเสนอในสเกลที่ใหญ่กว่านั้นมาก
ๆ สเกลที่ใหญ่กว่า
ไม่ใช่แค่ฤดูกาลที่เปลี่ยนไปค่ะ แต่รวมไปถึงการเคลื่อนที่ของดวงดาว การเกิดดับของจักรวาล มันการเป็นการย้ำเตือนอยู่เสมอว่าความเปลี่ยนแปลงคือสัจธรรมพื้นฐานที่สุดของทุกสิ่งไม่ใช่แค่บนโลก แต่ในระดับคอสมอสเลย
พอพูดถึงสเกลระดับคอสมอส มันก็เชื่อมไปถึงข้อที่ สอง ของไตรลักษณ์สินะครับ คือทุกขัง
ใช่ค่ะ
ซึ่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความเศร้าโศกเสียใจ แต่เป็นสภาวะที่ไม่สมบูรณ์ ไม่คงทนถาวร
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือสภาวะที่ถูกบีบคั้นให้ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แล้วในงานวิจัยก็ยกตัวอย่างภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมาก จากงานเขียนของเขา
ครับ
คือภาพของอุกกาบาตขนาดยักษ์ พุ่งเข้าชนดาวอังคาร เพื่อสะท้อนให้เห็นว่าในสเกลของจักรวาลแล้วเนี่ย ทุกสิ่งมันเปราะบางมาก แม้แต่อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ หรือดวงดาวทั้งดวงก็ไม่สามารถคงทนอยู่ได้ มันคือสภาวะแห่งความไม่จีรังที่ครอบคลุมทุกอย่างค่ะ
โห เป็นภาพที่ทำให้เห็นความเล็กน้อยของเราได้ชัดเจนมากเลย ซึ่งนั่นก็น่าจะนำไปสู่หัวใจที่สำคัญที่สุดของไตรลักษณ์ คืออนัตตา
ใช่แล้วค่ะ
ความไม่มีตัวตน ในเมื่อทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงและไม่คงทน แล้วตัวเราที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่
และนั่นคือบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดที่งานวิจัยค้นพบค่ะ แนวคิดเรื่องอนัตตาในงานเขียนของเสกสรร คือการมองว่ามันไม่มีตัวตนที่เป็นแก่นแท้แยกขาดออกจากสิ่งอื่นอย่างถาวร
หมายความว่ายังไงครับ
ตัวเราเป็นแค่การรวมตัวชั่วคราวของธาตุและพลังงานที่ไหลเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราเป็นส่วนหนึ่งขององค์รวมแห่งเอกภพไม่ได้แยกขาดออกจากก้อนหิน ต้นไม้หรือดวงดาวเลย
อืม
มีประโยคนึงจากงานเขียนที่สรุปแนวคิดนี้ได้ยอดเยี่ยมมากบอกว่า จึงเห็นอนิจจังครั้นเหม่อมองเวิ้งฟ้า จึงเห็นอนัตตา
โอ้โห จึงเห็นอนิจจัง ครั้นเหม่อมองเวิ้งฟ้า จึงเห็นอนัตตา แค่ได้ยินก็ขนลุกแล้วครับ
ค่ะ
มันเหมือนกับว่า พอเรายอมรับความเปลี่ยนแปลงรอบตัวได้ อนิจจัง แล้วเงยหน้ามองความกว้างใหญ่ของจักรวาล เราก็จะตระหนักได้ทันทีว่า ตัวตนที่เรายึดมั่นถือมั่น มันเล็กน้อยและไม่มีอยู่จริงในความหมายที่ถาวร อนัตตา
เป็นการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมากค่ะ
คือเขาไม่ได้อ้างอิงแค่คำสอนโบราณ แต่ดึงเอาวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ
มันไปเจอกันได้ยังไงครับเนี่ย
นี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดของการวิเคราะห์นี้เลยค่ะ งานวิจัยพบว่าอาจารย์เสกสรรนำแนวคิดจากฟิสิกส์สมัยใหม่ มาเป็นเครื่องมืออธิบายปรัชญาตะวันออกพวกนี้ให้เห็นภาพชัดขึ้นมาก
อย่างเช่นเรื่องอะไรครับ
อย่างทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ที่บอกว่าสสารกับพลังงานจริง ๆ แล้วคือสิ่งเดียวกันสามารถเปลี่ยนรูปกลับไปกลับมาได้ มันก็คือคำอธิบายของอนิจจังในภาษาฟิสิกส์นั่นเองค่ะ
อ๋อ แล้วฟิสิกส์ควอนตัมที่ขึ้นชื่อว่ายากสุดๆล่ะครับ งานวิจัยอธิบายว่าเขาเชื่อมโยงมันเข้ามาอย่างไง
เขาเชื่อมโยงได้น่าสนใจมากค่ะ ถ้าจะให้อธิบายฟิสิกส์ควอนตัมแบบง่ายที่สุดนะคะ ลองนึกภาพเหรียญที่กำลังหมุนติ้วๆ
ครับ
แบบนั้นค่ะ ในระดับที่เล็กกว่าอะตอม เส้นแบ่งระหว่างอนุภาพที่เป็นสสารจับต้องได้ กับคลื่นที่เป็นพลังงาน มันกลับไม่ชัดเจน สิ่งเดียวกันสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ นี่หมายความว่า ในระดับพื้นฐานที่สุดของทุกสิ่งเนี่ย ความเป็นของแข็งกับความเป็นพลังงานมันแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ไปไกลกว่านั้นอีก คือในระดับมูลฐานที่สุด เส้นแบ่งระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตก็เริ่มเลือนรางลงไป
โห
เพราะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวเรา ก้อนหิน หรืออากาศ ล้วนประกอบขึ้นจากอนุภาคมูลฐานและพลังงานชุดเดียวกัน สุดท้ายแล้วทุกสิ่งคือเครือข่ายของพลังงานที่เชื่อมโยงถึงกันอย่างแยกไม่ออก
นี่มันเหลือเชื่อจริง ๆ นะครับ หมายความว่าแนวคิดทางจิตวิญญาณที่มีมาเป็นพันปีที่บอกว่าสรรพสิ่งล้วนเป็นหนึ่งเดียวกำลังถูกสะท้อนโดยวิทยาศาสตร์ที่ล้ำที่สุดที่เรามีอยู่ตอนนี้เหรอครับ
มันคือจุดบรรจบที่น่าทึ่งตรงนั้นเลยค่ะ
เหมือนกับว่าปราชญ์โบราณเข้าถึงความจริงเดียวกันนี้ได้ โดยไม่ต้องมีเครื่องเร่งอนุภาคเลย
งานวิจัยชี้ให้เห็นว่า เขามองว่าวิทยาศาสตร์กับปรัชญาไม่ใช่สิ่งที่ขัดแย้งกัน แต่เป็นสองเส้นทางที่กำลังมุ่งหน้าไปสู่ยอดเขาเดียวกัน คือความจริงของเอกภพที่ทุกอย่างเชื่อมโยงเป็นองค์รวมค่ะ
แล้วคนคนหนึ่งเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ การมองเห็นภาพระดับจักรวาลแบบนี้ มันดูห่างไกลจากภาพของนักกิจกรรมทางการเมืองที่ต่อสู้เรื่องปัญหาปากท้องของผู้คนเหลือเกิน งานวิจัยได้ฉายภาพเส้นทางชีวิตของเขาไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วการทำความเข้าใจเส้นทางชีวิตของเขาก็คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้เราเห็นภาพทั้งหมดเลย งานวิจัยได้สรุปพัฒนาการทางความคิดของเขาเป็น สาม ช่วงที่ต่อเนื่องกันเหมือนเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเลยค่ะ
ครับ
ยุคแรกคือยุคแสวงหา ราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นี่คือช่วงที่เราคุ้นเคยกันดี เป็นยุคของการอุทิศตนให้อุดมการณ์ทางการเมือง การต่อสู้เพื่อสังคมที่ดีกว่า เป็นการค้นหาความหมายของชีวิตผ่านการกระทำเพื่อส่วนรวม
อืม
แต่แล้วก็มาถึงยุคที่สอง คือยุคทบทวน ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ช่วงนี้เป็นผลพวงมาจากความผิดหวังทางการเมือง อุดมการณ์ที่เคยยึดมั่นมันสั่นคลอน
ครับ
เขาจึงเปลี่ยนทิศทางจากการต่อสู้กับโลกภายนอก มาสู่การเดินทางเพื่อสำรวจโลกภายในแทน เขาออกเดินทางท่องเที่ยวอย่างจริงจัง ใช้เวลาใคร่ครวญอยู่กับธรรมชาติ เพื่อค้นหาคุณค่าและความหมายของชีวิต ที่อาจจะยิ่งใหญ่กว่าเรื่องการเมือง
เป็นการเปลี่ยนสนามรบจากสังคม มาสู่จิตใจของตัวเอง โดยมีธรรมชาติเป็นครูนี่เอง
อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้ค่ะ และการเดินทางภายในครั้งนั้นก็นำมาสู่ยุคที่ สาม คือยุคข้ามพ้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ในช่วงนี้เองที่ประสบการณ์ทั้งหมดทั้งจากการต่อสู้ ความผิดหวัง การเดินทาง การเฝ้ามองธรรมชาติ มันถูกสังเคราะห์เข้าด้วยกัน จนตกผลึกออกมาเป็นความเข้าใจเชิงอภิปรัชญาที่ลึกซึ้งอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้แหละค่ะ
เป็นการก้าวข้ามพ้นเรื่องของตัวตนและสังคม ไปสู่การมองเห็นภาพรวมของชีวิตในระดับเอกภพ
ใช่ค่ะ ดังนั้นการเจาะลึกผ่านงานวิจัยชิ้นนี้ก็เหมือนการไขปริศนาได้สำเร็จเลยนะครับ เราได้เห็นแล้วว่าอะไรที่เชื่อมโยงนักปฏิวัติในป่าเขาเข้ากับนักปรัชญาผู้เหม่อมองดวงดาว
อืม
มันคือเส้นทางการเดินทางของชีวิต ที่พาเขาไปพบกับแก่นความคิดที่ว่าทุกสิ่งในเอกภพล้วนเชื่อมโยงถึงกัน เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และตัวตนที่แท้จริงของเรานั้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งขององค์รวมที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก และที่สำคัญคือหนทางที่จะเข้าถึงความจริงนี้ได้ ไม่ใช่แค่การคิดวิเคราะห์ด้วยเหตุผล แต่คือการใช้จิตที่สงบนิ่งและใคร่ครวญ ซึ่งน่าทึ่งมากที่มันกลับไปสอดคล้องกับข้อสรุปของฟิสิกส์ควอนตัมที่ว่าผู้สังเกตการณ์มีผลต่อความเป็นจริง
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาค่ะ งานวิจัยได้ทิ้งท้ายข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจว่า วรรณกรรมของเสกสรรอาจกำลังชี้ทางไปสู่สันติสุขที่แท้จริงได้
สันติสุข
ในโลกที่เต็มไปด้วยการแบ่งเขาแบ่งเรา การแข่งขัน และการไล่ตามผลประโยชน์ส่วนตนอย่างไม่สิ้นสุด จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราเริ่มมองทุกอย่างจากมุมที่ว่า แท้จริงแล้วเราทุกคนเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระแสธารแห่งเอกภพที่เชื่อมโยงถึงกันอย่างแยกไม่ออก จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมาก หากแนวคิดนี้ถูกนำมาปรับใช้อย่างจริงจังในวิถีชีวิตและสังคมของเรา
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าเก็บไปคิดต่อมากเลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มาช่วยเจาะลึกเรื่องราวที่น่าทึ่งนี้ด้วยกัน
ยินดีมากค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ กลับมาพบกันใหม่ได้ใน Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ